ค่ะสวัสดีค่ะคุณจุคุณนิวค่ะตอนนี้สื่อหลายๆสำนักนะคะก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าใครชนะค่ะภาพรวม ไปในแนวทางที่ว่าดีเบตครั้ง ดีขึ้นกว่าครั้งแรกเยอะเลยนะคะมีสาระขึ้นแต่ไม่ได้สาระทั้งหมดซะทีเดียวยังไม่ได้เจอแก่นหลักอะไรที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเกมนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
การดีเบตรอบสุดท้ายนะคะศึกประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัครชิงประธานาธิบดีสหรัฐโจ ไบเดนและนายโดนัลด์ ทรัมป์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงที่ผ่านมาตามเวลาของไทยที่เมืองแนชวิลล์ในรัฐเทนเนสซีนะคะผู้ดำเนินรายการค่ะเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวของสถานีโทรทัศน์ NBC นะคะเธอมีชื่อว่าคริสเทนเวลเคอร์ค่ะเธอได้เลือกหัวข้อมาทั้งหมด 6 หัวข้อนะคะเพื่อให้ทั้งสอง
Which had
คนได้ประชันวิสัยทัศน์กันก็
during the administration. He also presided over record deportations with an
คือเรื่องของสถานการณ์ระบาดของโค วิด -19 นะคะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอเมริกันปัญหา
overhaul. Good. You made a mistake.
ชาติพันธุ์
It took too long to get it right.
อเมริการวมไป ถึง สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะและความ
Too long to get it right. I'll be president of the United States, not vice president of the United States.
มั่นแห่งชาติท้ายสุดเลยก็คือภาวะความเป็นผู้นำ นั่นเองเดี๋ยววัน
And the fact is, I've made it very clear.
นี้เราเอาไฮไลท์มาฝากกันก่อนนะคะว่า
Within 100 days, I'm going to send to the United States Congress a pathway to citizenship for over
เรื่องอะไร บ้าง เรื่องที่ ผู้คนจับตา มากสุดเลยค่ะก็คือเรื่องของสถานการณ์ ระบาดของโควิด -19 นะคะ
11 million.
ซึ่งทรัมป์นะคะยืนยันว่าจะต้องเปิด
8 years
เศรษฐกิจ ค่ะตอนนี้
to do what he said he was going to do.
ชาวอเมริกันทุกๆคนเนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันไปพ
And I've changed without having a specific.
ร้อมๆกันนะคะ ส่วนการ รับมือเขาคิดว่าเขาทำได้เร็วแล้วนะคะเรื่อง
We got rid of catch and release. We got rid of a lot of horrible things that they put in and that they lived with.
ของการปิดประเทศมาตั้งแต่ ช่วงแรก ซึ่งในตอน นั้นเองเนี่ยทางโจ ไบ เดนแล้วก็ทางเดโมแครต
But he had 8 years he was vice president.
เนี่ยออกจะว่าทางทรัมป์ด้วยซ้ำนะคะว่าปิดประเทศทำไมแล้วตอนนี้ก็มาว่าเขาว่าทำไมปิดประเทศช้านะคะอันนี้คือสิ่งที่ท
He did nothing except build cages. Ever be reunited. Where children are brought here
รัมป์โจมตี ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าโควิด
by coyotes and lots.
-19 มันเป็นโรคใหม่ที่มันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเป็น
Who built the cages? Let me ask about your immigration policy, Mr.
ยังไงนะคะแม้ กระทั่ง
Vice President. The Obama administration did fail to deliver.
ดร. แอนโทนี ฟาว ซีผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ เนี่ย
It's ready.
ก็ยังบอกไม่ได้เลย
It's
ช่วงแรกบอกว่าไม่ต้อง
going to be announced within weeks, and it's going to be delivered.
สวมหน้ากากอนามัยหลังๆมาบอกให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนไป
We have Operation Warp Speed, which is the military is going to distribute the vaccine.
ตามคำแนะนำของ ผู้เชี่ยวชาญ ในขณะที่นายไบเดน พอพูดถึง เรื่องของการล็อกดาวน์นะคะ
I can tell you.
ไบเดนก็
If it was approved by the government, what steps would you take to give Americans confidence in a vaccine if it were approved?
ไม่ได้ตัด ประเด็นค่ะว่าจะต้องล็อกดาวน์ต่อ ไปหรือไม่แต่ว่าเขามองว่าถ้ามันมีการระบาดจุดใหม่ที่ไหนที่มันรุนแรงนะคะก็ต้องมีมาตรการเข้มขึ้นอย่างเช่นการรักษาระยะห่างทาง
Future's totally transparent. The scientists of the world see it,
สังคมธุรกิจบางอย่าง นะคะอย่างเช่นบาร์แล้วก็ฟิตเนส
know it, look at it,
อาจจะต้องปิดไปเพื่อชะลอการระบาดค่ะแล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะคะโรงเรียนเนี่ยสามารถเปิดทำการได้แต่ว่าต้องทำอย่างปลอดภัยซึ่งไบเดนย้ำนะคะว่าเขาจะชัตดาวน์ไวรัสไม่ได้ดาวประเทศค่ะนอกจากนี้นะคะทรัมป์เนี่ยพูดขึ้นมาว่าประชาชนจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับโควิด
go through all the processes. And by the way, he's
-19 นะคะไบเดนก็สวนขึ้นมาเลยค่ะว่าก็ใช่แหละตอนนี้ทุกคนเรียนรู้ที่จะตายกับโควิด -19 นั่นเองนะคะในขณะที่ไบเดนเนี่ยทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ใครก็ตามที่ทำให้คนอเมริกันตายหรือเสียชีวิตมากขนาดนี้ไม่ควรได้เป็นประธานาธิบดี
You know, Joe, I ran because of you.
อยู่ต่ออีกต่อไปแล้วค่ะ
I ran because of Barack Obama, because you did a poor job.
ในขณะที่อีก เรื่องนึงนะคะที่ เป็นไฮไลท์ก็คือการขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำที่
If I thought you did a good job.
ว่าไบเดนเนี่ยเสนอขึ้นมานะคะว่าอยากจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ชาวอเมริกันทั่วประเทศคนละ 15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงค่ะซึ่งนายทรัมป์บอกว่าโอ้โหถ้าต้องขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะคะธุรกิจเจ๊งหมดแน่นอนธุรกิจขนาดเล็กต้องปิดแน่นอนทรัมป์บอกว่าแนวทางของเขาค่ะจะไม่ได้บังคับว่าต้องขึ้นทั่วประเทศแต่ว่าให้แต่ละรัฐเนี่ยประเมินเองนะคะเพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยมันมีค่าครองชีพที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้อง15ดอลลาร์ทั่วประเทศนั่นเองค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงนะคะก็คือกรณีที่ทรัมป์กล่าวหาพยายามชี้นำนะคะชี้เป้าว่าไบเดนเนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ยทุจริตมากเลยนะคะซึ่งทรัมป์เนี่ยเขาย้ำว่าเขาเป็นคนนอกที่เข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐส่วนไบเดนแล้วก็เดโมแครตเนี่ยก็คือนักการเมืองอาชีพนะคะเป็นพวกนักการเมืองไบเดนเป็นนักการเมืองมากว่า50ปีไม่เห็นมีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์โจมตีแล้วก็ยังพาดพิงไปถึง
Many months behind me. And frankly, he ran the H1N1 swine flu
ลูกชายของไบเดนด้วยบอกว่าทั้งไบเดนแล้วก็ลูกชาย ชื่อฮันเตอร์ไบ เดนนะคะ
and was a total disaster, far less lethal,
รับเงินจาก ต่างชาติค่ะจำนวนมากเลยทั้ง
but
จากจีนแล้วก็ยูเครนไม่มีจริยธรรมนะคะ
it was a total disaster. If that had this kind of
เป็นพวกทุจริตซึ่ง
numbers,
เรื่องนี้นายไบเดนตอบโต้ทันทีเลยนะคะว่า ไม่เคยรับแม้แต่
700,000 people would be dead right now.
เซนเดียวเลยจากต่างชาตินะคะแล้วก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยให้ข้อมูลเท็จจงใจ
But it was a far less lethal disease. Look, And he talks about
discredit เขาคนที่สร้างปัญหาจริงๆ เกี่ยวกับ ยูเครนน่าจะเป็นทรัมป์มากกว่า
don't worry, it's all going to be over soon.
เพราะว่าพยายามไปติด สินบน
Come on.
รัฐบาล ยูเครนให้ใส่ร้าย
Not another serious scientist in the world who thinks it's going to be over soon.
เขาแต่ท้ายสุดเนี่ยรัฐบาลยูเครนก็ไม่
Serious scientist in the world who thinks it's going to be over soon.
ให้ความร่วมมือ ไบเดนก็ยังพาดพิงไปด้วยนะคะว่าทรัมป์
President Trump,
เองก็เปิดบัญชี
It's not over soon.
ที่เมืองจีนแล้วก็ไปเสียภาษีที่จีน
I say we're learning to live with it. We have no choice.
เยอะกว่าทรัมป์เสียภาษีที่
We can't lock ourselves up in a basement like
อเมริกา ซะอีกค่ะ มีคำถามสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์นะคะพิธีกร
Lord Downstairs.
ถามว่าเอาล่ะ
He has the ability to lock himself up.
เดือนมกราคมวันที่ 20 มกราคม
I don't know. He's obviously made a lot of money someplace.
ถ้าได้สาบานตนเป็นประธานาธิบดี
I did.
จะพูดกับคนที่ไม่ได้
I talked about a xenophobia in a different context.
เลือกคุณเข้ามาอย่างไรนะคะตัวทรัมป์บอกค่ะว่า
It wasn't border to Chinese.
เขาบอกว่าก่อนที่จะมี วิกฤต โควิด -19 เนี่ย
All right, I want to talk about both of your different strategies to handling.
ผู้คนหลากหลายอาชีพทุกเพศทุกวัย
He thought I shouldn't have closed the border.
เนี่ย บอกกับเขานะคะว่าชีวิตพวกเขาเนี่ย
That's obvious.
Do you want to respond to that quickly, Vice President?
มันดีขึ้นอย่างไร ตั้งแต่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี สหรัฐ
Let's talk about your different
ซึ่ง ความสำเร็จ
strategies to dealing with this.
เนี่ยทำให้
Mr. Vice President, you suggested you would support new shutdowns if scientists recommended it.
พวกเราเนี่ยสมัครสมานกลมเกลียวกันแล้วตอนนี้เรากำลังเดิน ทางไปอยู่เส้นทางของความ
What do you say to Americans who are fearful that the cost of shutdowns, the impact on the economy,
สำเร็จนี่เป็นคำพูดของทรัมป์นะ คะ แต่ของนายไบเดนเนี่ยเขาบอกว่า เขาคือประธานาธิบดี
higher rates of hunger, depression? President Trump,
ของอเมริกาก็คือของทุกคนนะ
I think we have to respond, if I might.
คะไม่ใช่ของพรรคใด
Please, and then I have a follow-up.
Thank you. I appreciate that.
พรรคหนึ่ง เขาจะให้ความหวังกับผู้คน
Look, all he does is talk about shutdowns.
จะเลือกวิทยาศาสตร์ มากกว่านิยายนะคะหรือเรื่องแต่งขึ้น
Forget about him. His Democrat governors, Cuomo and
จะเลือกความ หวังไม่ได้เลือกความ กลัวค่ะ
you look at what's going on in California, you look at Pennsylvania, North Carolina,
อเมริกา อยากจะมี character มี บุคลิกแบบไหนนะคะอยู่ที่การเลือกผู้นำการเลือกตั้งครั้งนี้
Democrats all,
มันจะบ่งบอกตัว
they're shut down so tight
ตนของความเป็นอเมริกาให้กับประ
and they're dying. They're dying. And he supports all these people.
ชาคม โลกด้วยนี่ คือคำพูดทิ้งท้ายของไบเดน
All he talks about is shutdowns.
แล้วปฏิกิริยา
No, we're not going to shut down.
ของการดีเบตครั้งนี้ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
We have to open our schools. And it's like, as an example, I have a young son.
วันนี้ รวบรวมมาจาก สื่อหลายๆสำนักนะคะที่
He also tested positive.
ณตอนนี้เนี่ยมีการประเมินออกมาอย่างที่แรก เลยนะคะสำนักข่าว BBC บอก
By the time I spoke to the doctor the second time, he was fine.
ว่าดูเหมือนจะ ไม่มีผู้ ชนะขาดอย่าง
It just went away.
ชัดเจนจากการดีเบต
Young people,
รอบนี้ค่ะ
I guess it's their immune system.
เอาล่ะ ต้องชมนะคะว่าบรรยากาศ
Let me follow up on that, President Trump. You've demanded schools.
สาระมันดีขึ้นกว่าครั้งแรกมากๆ เลยเพราะครั้งแรกเนี่ยวุ่นวายท
I talked about the xenophobia in a different context.
รัมป์เนี่ยขัดจังหวะตลอดเวลาเลย
About down the country,
ซึ่งรอนคริสตี้คนนี้เขาเป็นนักยุทธศาสตร์ของ
one person
พรรครีพับลิกันให้สัมภาษณ์กับสำนัก
in our massive
ข่าว BBC นะคะว่าการดีเบตครั้งนี้เนี่ยเรียกได้
bureaucracy says, we should close it down.
ว่าการบริหารจัดการแล้วก็พฤติกรรม
Simply not true. We ought to be able to walk and chew gum at the same time.
ทุกคนเลยเนี่ย ดีกว่าเดิมนะคะ ผู้ดีเบตเนี่ยได้ทำในสิ่งที่มันควรจะ
We ought to be able to open.
ทำแล้วก็ประธานาธิบดีสหรัฐ
We may need resources to open.
ก็ไม่ได้จู่โจม
You need to be able to, for example, if you're going to open a business.
ไม่ได้มีท่าทีเหมือนกับครั้งแรกที่ รุนแรงกว่านี้นะคะ
By the way, your teachers out there,
ส่วนไบเดนก็มี ความเข้มแข็งแสดงความเข้ม
not that many of you are going to die, so don't worry about it.
แข็งออกมามากขึ้นค่ะแต่เขาไม่คิดนะคะว่าการดีเบตครั้ง
So don't worry
นี้มันจะไปเปลี่ยนแปลงผลการเลือก
President Trump, let me follow up with you quickly.
By the way, I will say this.
ตั้งอะไรได้เพราะว่าคนจำนวน
If you go and look at what's happening in New York,
มากออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว
ghost
ส่วน CNN บอกว่า รอบนี้ดีนะคะที่ทรัมป์เนี่ยฟังคำแนะนำของที่ปรึกษาว่าควรจะวางตัวอย่างไรในการดีเบตเพราะว่ารอบแรกเนี่ยโดนด่าเยอะเลยนะคะแต่รอบนี้แม้ทำดีขึ้นมันยังไม่ถึงจุดหรือว่าโมเมนต์ที่มีจุดเปลี่ยนเกมของการเลือกตั้งครั้งนี้ที่อาจจะพลิกทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งได้นอกจากนี้ยังพบว่าการดีเบตรอบนี้มีสาระมากขึ้นก็จริงแต่ยังมีการโกหกนะคะข้อมูลไม่ถูกต้องอยู่หลายๆครั้งด้วยกันนะคะที่เขามีการทำ fact checking มาส่วน AFP บอกว่าการดีเบตรอบนี้ไม่มีการน็อกเอาท์ค่ะผู้สมัครทั้งสองคนรู้ดีว่าประชาชนผิดหวังกับดีเบตรอบแรกก็มีบทเรียนนะคะว่ารอบนี้ต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันเหลือเวลาเพียง12วันเองนะคะไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าคนออกมาใช้สิทธิ์มหาศาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องตามดูกันต่อไปว่าในคะแนนนิยมหลังจากการดีเบตนะคะเดี๋ยวน่าจะมีการทยอยเปิด เผยมาในวัน2วันนี้แล้วนะคะว่าทรัมป์จะสามารถมีคะแนนนิยมตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยต้องการตีตื้นขึ้นมาอย่างมากซึ่งมันเคยเกิดปรากฏการณ์นี้กับโรนัลด์เรแกนมาแล้วนะคะกับการดีเบตซึ่งจบดีเบตเนี่ยได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้น10จุดนะคะถ้าได้มากขนาดนั้นเนี่ยอาจจะพลิกเกมการเลือกตั้งได้ถ้าอิงจากโพลตอนนี้ที่ไบเดนนำในทุกสำนักค่ะคุณจุ๊กคุณนิวคะ
ค่ะ
ครับผมทุกวินาทีหลังจากนี้มีความหมายนะครับเดี๋ยวรอดูกันละกันว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปการเลือกตั้งจะมีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วันที่3พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มิกกี้มากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนไปดูเส้นทางทางการเมืองของทรัมป์เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะก่อนที่จะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐอเมริกาทรัมป์เองเนี่ยถือว่าก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งแบบช็อกโลกแล้วก็หักปากกาเซียนจริงๆนะคะเพราะว่าเขาไม่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยไม่เคยอยู่ในกองทัพสหรัฐอเมริกามาก่อนนะคะและหลังจากที่ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีก็สร้างประวัติศาสตร์ค่ะกลายเป็นประธานาธิบดีที่ดำรงสมัยแรกดำรงตำแหน่งสมัยแรกแล้วปรากฏว่าถูกยื่นยติถอดถอนนะคะคือถ้าเราย้อนไปดูบทบาทของทรัมป์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดดเด่นแน่นอนในการทำหน้าที่เป็นนักธุรกิจระดับอภิมหาเศรษฐีนะคะแล้วก็เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยเดี๋ยวช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูประวัติของทรัมป์กันค่ะ
โดนัลด์ ทรัมป์มีชื่อเต็มว่าโดนัลด์ จอห์น ทรัมป์เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 1946 ในย่านควีนส์ของนครนิวยอร์ก ปัจจุบันอายุ 74 ปี เป็นบุตรคนที่ 4 จากทั้งหมด 5 คนของเฟร็ด ทรัมป์ นักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ผู้ร่ำรวย และเชี่ยวชาญการสร้างและบริหารธุรกิจอพาร์ตเมนต์สำหรับกลุ่มคนรายได้ปานกลาง ทรัมป์ถูกพ่อแม่ส่งไปโรงเรียนทหารเมื่ออายุ 13 ปี เพื่อปลูกฝังความมีวินัย จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ จากโรงเรียนธุรกิจวอร์ตัน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ทรัมป์เริ่มอาชีพเจริญรอยตามพ่อ เป็นนักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อันเป็นธุรกิจของครอบครัว เขาได้รับเงินกู้จากพ่อ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินทุนตั้งต้นและย้ายไปอยู่แมนฮัตตัน ในปี 1983 ทรัมป์ได้สร้างอาคาร ซึ่งเป็นประดุจเรือธงสำคัญของอาณาจักรธุรกิจของเขาบนถนน Fifth Avenue และตั้งชื่ออาคารนั้นว่า Trump Tower จากนั้นทรัมป์เดินหน้าสร้างอาคารสำนักงานและอพาร์ตเมนต์สุดหรูไปทั่วทั้งนครนิวยอร์กและทั่วโลก โดยทุกแห่งต่างมีชื่อของเขาประดับอยู่อย่างโดดเด่นเป็นสง่า ชื่อของทรัมป์ไม่เพียงติดอยู่บนอาคารทั่วโลก แต่ยังอยู่บนสินค้านับไม่ถ้วน ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ไม่ว่าจะเป็นเน็กไท ร้านสเต็ก น้ำขวด โคโลน สายการบิน ไปจนถึงมหาวิทยาลัยทรัมป์ ทรัมป์มักบอกว่าสินค้าทุกอย่างที่ปะยี่ห้อทรัมป์นั้นใหญ่ที่สุด ดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด แต่เพียงไม่กี่วันก่อนหน้าวันที่ทรัมป์สาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 20 มกราคม ปี 2017 เขาต้องยอมควักเงิน 25 ล้านดอลลาร์ เพื่อยอมความในคดีฉ้อโกง หลังถูกนักศึกษามหาวิทยาลัยของเขาเองฟ้องร้องว่าไม่ยอมสอนเคล็ดลับในการทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์ อย่างที่ทางมหาวิทยาลัยได้สัญญาไว้ ความล้มเหลวของคาสิโน 3 แห่งที่ใช้ชื่อของทรัมป์ในเมืองแอตแลนติกซิตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์ บวกกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ซบเซา เกือบจะฉุดให้อาณาจักรธุรกิจของทรัมป์ต้องล่มสลาย ธุรกิจหลายอย่างของเขาล้มละลาย ทรัมป์มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นจากการทำรายการเรียลิตี้โชว์หลายอย่าง ก่อนที่จะแสดงความสนใจที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ และเข้าสู่การเมืองด้วยการลงทะเบียนเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครต จากนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นนักการเมืองอิสระ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันในปี 2012 ทรัมป์สามารถเอาชนะคู่แข่งภายในพรรค 16 คน จนได้เป็นผู้สมัครประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันในปี 2016 และชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐในปีนั้น แบบช็อกโลกและหักปากกาเซียนการเมืองทั่วสหรัฐ ในปี 2005 ทรัมป์สมรสกับเมลาเนีย คนาวส์ ผู้กลายมาเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในปัจจุบัน ในขณะที่เมลาเนียยังเป็นนางแบบสาวสวยชาวสโลเวเนีย และอายุน้อยกว่าทรัมป์มากกว่า 23 ปี โดยเป็นการสมรสครั้งที่ 3 ของทรัมป์ เขามีบุตรทั้งหมด 5 คนจากภรรยา 3 คน ทีมข่าวต่างประเทศ TNN ช่อง 16 รายงาน
ก็ต้องดูเส้นทางต่อไปในอนาคตนะครับว่าจะเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีอะไรใหม่ๆเยอะ
ค่ะ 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 อืม
ทั้งเรื่องของโควิด -19 ที่มาส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชาวอเมริกันบางส่วนบอกว่าไม่อยากจะเสี่ยงในช่วงวันที่เป็นวันเลือกตั้งจริงๆนะคะก็ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็มี
โอ้ตอนนี้เลือกตั้งกันเยอะแล้วนะครับ 47 ล้านคนเป็นสถิติใหม่เลยนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะหมายถึงว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนก็คือปี
ค่ะ ค่ะ
2559 นั่นเองอันนี้เป็นสถิตินิวไฮเลยสำหรับตัวเลขผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเยอะขนาดนี้ครับ ชาวอเมริกันประมาณ 47 ล้าน5แสนคนนะครับได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วด้วยการไปลงคะแนนที่คูหาเลือกตั้งหรือส่งบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยจำนวนนี้สูงกว่าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในช่วงเดียวกันของเมื่อ 4 ปีที่แล้วประมาณ 8 เท่าตามข้อมูลที่รวบรวมโดยโครงการเลือกตั้งของสหรัฐหรือว่า US Elections Project การลงคะแนนล่วงหน้าในระดับที่สูงมากขนาดนี้ทำให้ศาสตราจารย์ไมเคิลแมคโดนัลล์แห่งมหาวิทยาลัยฟลอริดาซึ่งเป็นผู้บริหาร US Elections Project คาดการณ์ว่าจะมีผู้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากเป็นประวัติการณ์จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศทั้งหมด 150 ล้านคน คิดเป็น 65% ของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนนะครับ ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2451 ครับ การเพิ่มขึ้นของผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามีขึ้นหลังจากหลายรัฐได้ขยายการใช้สิทธิ์ล่วงหน้าทางไปรษณีย์แล้วก็เดินทางไปลงคะแนนที่คูหาเองเพื่อความปลอดภัยในการลงคะแนนระหว่างการระบาดรุนแรงของไวรัสโควิด -19 และท่ามกลางความกระตือรือร้นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อชี้ขาดอนาคตของการเมืองประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายที่หนักหน่วงจากอดีตรองประธานาธิบดีโจ ไบเดนผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตผู้ที่มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าบางรายเนี่ยกล่าวว่าการตัดสินใจมาลงคะแนนแต่เนิ่นๆเป็นเพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงการมาเจอผู้คนแออัดมากมายในคูหาเลือกตั้งในวันจริงขณะที่การระบาดของโควิดนั้นยังคงดำเนินอยู่นายไบเดนมีคะแนนนิยมนำทรัมป์จากผลโหวตหลายสำนักแม้ว่าผลการสำรวจความคิดเห็นในหลายรัฐสมรภูมิสำคัญซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชี้วัดความสำเร็จของผู้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ยังคงมีคะแนนที่สูสีกันมากประธานาธิบดีทรัมป์ไม่เห็นด้วยกับการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์พร้อมทั้งตั้งข้อกล่าวหาแบบไร้หลักฐานพิสูจน์ว่าการเลือกตั้งแบบนี้อาจนำไปสู่การโกงได้ซึ่งบรรดาผู้เชี่ยวชาญบอกว่ายากที่จะมีการโกงเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ